สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Play Together ทุกคนนะคะ วันนี้เจก็พาทุกคนนะมาดูอัปเดตใหม่ล่าสุดในเวอร์ชัน สองจุดศูนย์เจ็ดจุดหนึ่ง นะอ่ะ อันแรกก็เป็นการเช็คชื่อนะคะ เช่นเคยนะ อันนี้ก็จะเป็นการทำ quest ต่างๆนะคะ เพื่อจะรับท่าเต้นแล้วก็ มีพาหนะด้วยนะ สามารถกดเข้ามาดูได้ในนี้ แล้วก็เป็นชุดน้องผู้ชายนะคะ อ่า เป็นท่าเต้นเท่มากเลยนะ อีกอันก็จะเป็นร้านค้าไอดอล ซึ่งเราจะต้องไปทำภารกิจนะคะ เพื่อสะสมเหรียญ เพื่อนำมาแลกนั่นเอง แล้วก็จะได้ชุดน้องผู้หญิงสุดน่ารักไปเลยนะคะ แกดูสิเป็นเวทีที่เลิศมากนะคะ ตัว quest ก็จะแบบยืนอยู่ตามนี้นะคะแล้วก็ในซุ้มของอันนี้ก็เราก็สามารถมาทำ quest ได้ใน รายวันต่างๆนะคะ แล้วก็เหรียญเนี่ยเราจะได้จาก ภารกิจรายวัน แล้วก็เป็นรางวัลฟรีรายวันด้วยนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูในส่วนของร้านผลิตนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น part แบบเกี่ยวกับน้อง fairy นะคะ ก็ใครที่พลาดรอบที่แล้วก็สามารถเข้ามา craft กันได้นะคะ ก็อันนี้ค่อนข้างเก่าแล้วนะ ก็ใครที่พลาดก็มา craft กันได้ถ้ามีทองเนาะ อืม ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของของขวัญส่งเมลนะ อ่า ก็จะมีตามนี้นะ แล้วก็สามารถซื้อได้ในร้านค้าอีกเช่นเคยนะคะ เออ เหมือนกันเนาะ อืม น่ารักนะคะ อืม ต่อมานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของร้านค้าเนาะ ก็จะเป็นมีชุด อ่า ไอดอลมาใหม่นะคะ น่ารักนะ เออ นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ แล้วก็มีเป็นเหรียญนะคะ แล้วก็เป็นชุดไอดอลที่เคยขายมาแล้วนะคะ กลับมาขายเนาะในธีมนี้เนาะ ส่วนแฟชั่นอื่นๆก็น่ารักเหมือนเดิมนะคะ ส่วนกล่องสุ่มยังไม่มานะ อืม กล่องสุ่มใหม่ไม่มา ส่วนอื่นก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ยังเหมือนเดิมนะ อ่า โอเค เดี๋ยวเจก็จะพาทุกคนมาพูดในส่วนของ เอ่อ บางอย่างที่ยังไม่ได้อัปเดตมาในรอบนี้นะคะ แต่ว่าก็จะมา เอ้ย อัปเดตแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่มานะคะ ก็จะมาในวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ก็เราสามารถเข้ามาดูใน พรีวิว ได้นะคะ ว่ามีอัปเดตอะไรบ้างนะ อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตที่จะมาในวันที่ สิบเจ็ด อย่างที่เจ๊บอกเนาะ ก็เป็นปลาใหม่ สิบเจ็ด ชนิดนะ เออ มีเรืองแสงด้วยนะคะ ก็รอติดตามกันนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลา แล้วก็กล่องสุ่มใหม่อย่างที่เจ๊บอกยังไม่มา แต่ตอนนี้ก็คือจะมาวันที่ สิบเจ็ด เหมือนเดิมนะคะ ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะ อ่ะ ส่วนอันอื่นก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ ข้อมูลในวันนี้นะคะ ก็ค่อนข้าง เยอะประมาณพอสมควรนะคะ โอเคนะคะ เจ๊ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปเจด้วยนะคะ ส่วนตัวเจนะคะ ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า